ค่ะ อ่ามากันต่อนะคะใครจะต่อมาลัยบุญให้พ่อวันนี้ให้ได้สัก ขาดอีกร้อยสิบสี่ใบจะครบห้าร้อยใบแดงค่ะเราดูว่าเราจะทำกันได้เท่าไหร่นะคะ ไปกันค่ะไปกันค่ะพวกเราอยากได้ได้ภาพพื้นหลังย่าหลานไหมมีนะแคปมาด้วยนะอยากได้ไหมคะถ้าอยากได้ภาพนั้นอ้าวขอบคุณคุณแก้วหนึ่งแดงขอบคุณค่ะต่อไว้ให้พ่อนะคะแม่ไม่ได้เอาเรื่องจริง ทุกคนก็รู้อยู่ทุกวันว่าเท่าไหร่เท่าไหร่นี่เล็บสีส้มด้วยวันนี้ขอใส่เสื้อสีเทาหน่อยนะคะ เทาๆหน่อย สวัสดีวิไลวันจ้าวิไลวันนี่คุณแก้วนี่แฟนคลับแม่ทั้งนั้น เลลิสยา มันไม่เศร้าขนาดนั้นนะจ๊ะ เราก็อยากจะเล่นนะจริงๆอ่ะดอกแก้วนี่อยากเล่นมากเลยแต่ว่าคนดูเขาจะ เขาจะ โศกเศร้าเขาน้ำตากันรับไม่ไหว เสื้อสวยค่ะแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณมนอ่ะน้าวหนูจริงหนึ่งแดงขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะไปกันเรื่อยๆนะคะพอแม่จะออกจากบ้านประมาณสามโมงครึ่งมีเวลาชั่วโมงครึ่งเรามาดูกันว่าชั่วโมงครึ่งเนี่ยเราจะต่อให้พ่อกันได้เท่าไหร่พอคนเยอะก็เตือน I love ต่อต่อค่ะพิมพ์ไลน์นี้มีประโยชน์กันหน่อยเร็วใครจะตุ้งก็ตุ้งใครยังไม่ตุ้งก็พิมพ์ไลน์นี้กันหน่อยจ้า คุณสาวบอกเสือพญา เออมีแนวอ้าวคุณละไมมาแล้วเมื่อวานติดเอาไว้สองแดงขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ เคยซ่าแม่สนุก เออเดี๋ยวจะดูว่าเจ้าภาพอยากดูเรื่องอะไรขอบคุณนะคะไลฟ์ดีมีประโยชน์ I love ต่อต่อยุพราชค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะมาต่อกันต่อขอบคุณคุณอรสาหัวใจสีส้มค่ะ ขอบคุณมากนะคะเอ่อยุพราชอันนี้ดำเนินการให้พ่ออยู่นะคะของแม่ก็เรียบร้อยตอนนี้แม่ก็สั่งใบสีสั่งขนมขนมไหว้นี่ไม่ต้องสั่งอยู่กับคุณอรสานะคะหัวหมูอยู่กับพี่นครปฐมแล้วก็ ผลไม้ ก็เงินในกองหนึ่งหนึ่งร้อยใบหนึ่งพันใบแดงนี่แหละค่ะแม่ใหม่จะไล่ซื้อมาไหว้นะคะตอนนี้สั่งใบสีไปแล้วค่าใบสีทั้งหมดประมาณห้าหกพัน ไหลนี้มีประโยชน์อยากดูลูกสาวกำนันเออนะก็น่าจะสนุกดีต้นอ้ออยากดูเลยนะสามนะ สวัสดีค่ะสวัสดีตาผอมสวนผักค่ะสวัสดีนะคะ เดี๋ยวเรามาว่ากันว่าคืนนี้เรื่องอะไรเดี๋ยวตอนเย็นไปถึงโรยเกแม่ใหม่จะไลฟ์อีกรอบหนึ่ง ขอยุพราชนะคะห่างหายไปนาน ไม่คือที่เราไม่ค่อยเล่นยุพราชแถวสิงห์บุรีแถวอยุธยาเพราะว่าเขาเล่นกันบ่อยแล้วนะคะมันจะเป็นเรื่องที่ซ้ำมากเขาเล่นกันบ่อยแล้วจริงๆลิเกทั่วไปจะเล่นกันเยอะมากเราเล่นมันก็จะซ้ำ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 อะไรอย่างเงี้ยนะคะลูกสาวกำนันค่ะสวัสดีพี่ทิพย์จ้าสวัสดีรอบบ่ายสองค่ะเดี๋ยวแม่ใหม่จะไลฟ์ถึงสามโมงครึ่งนะคะแล้วหลังจากนั้นเดินทางมาถึงโรเกมาถึงโรเกก็ไลฟ์อีกแต่ช่วยให้รอบนี้นานแล้วไม่ได้ดู <laughs> แต่ช่วยให้รอบนี้ก็หน่อยนะคะขอภาพข้างหลังย่าหลานโอเค จ จัดให้ตอนตอนเที่ยงรออยู่ สวัสดีคุณหมอนค่ะ เออเผลอหลับไปหน่อยจ้า นะจ๊ะ คุณแม่ละไมพอ